พี่อ้นเขาก็บอกว่าก็โดนปล่อยยืมผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือไม่โทรมาด่าทุกวันถอดเสื้อโทรมาด่าด้วยนะได้ใบเหลืองถอดเสื้อทำไมอะไรเงี้ย
แล้วณวันนี้เราแบ่งเบาภาระที่บ้านยังไง
หนี้อะไรก็หมดแผนปีหน้าก็คิดว่าจะ
ต้นอัปเดตชีวิตตอนนี้เลยครับเป็นยังไงบ้าง
ดีครับ happy ครับปกติ ก็ดีใจครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมท่าเรือเพราะว่าก็เป็นทีมใหญ่ไม่คิดว่ามีโอกาสได้เล่นขนาดนี้ปี2ปีที่แล้วเราก็อาจจะโดนปล่อยยืมอะไรเงี้ยเพราะว่า จำได้เขาก็บอกว่าให้สู้ๆให้เรียนรู้กับพี่ๆให้ได้เยอะๆแล้วก็แบบเอาพวกพี่ๆเป็นตัวอย่างแบบต่างชาติเก่งๆอะไรเงี้ยเปลี่ยนไปเยอะนะครับเพราะว่าก็ได้ซ้อมกับพี่ๆที่แบบเก่งแล้วแบบมีความรู้แล้วพี่เขาก็สอนทุกอย่างอะไรครับการใช้ชีวิตในสนามโค้ชช่วยสอนครับผมก็ไม่คิดว่าจะมีความสำคัญครับเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าแบบจะมีโอกาสได้แบบเบียดต่างชาติหรือแบบพี่ๆที่แบบได้ลงไปเล่นอะไรเงี้ย ส่วนหนึ่งก็พี่ๆช่วยสอนแล้วก็แบบเราก็ตั้งใจซ้อมในสนามอะไรทำให้โค้ชเห็น ก็มีแบบว่าพวกทีมมันก็บอกว่าโดนปล่อยยืมผมก็ไม่รู้ว่าจะโดนหรือไม่วันนั้นน่าจะเป็นพี่ตีที่เป็นล่ามของสกอตตอนนั้นเขาก็บอกว่าตอนแรกก็จะโดนปล่อยแต่ว่าสกอตก็ขอให้อยู่ให้ได้ใช้แล้วแบบตอน pre-season ที่แบบไปสงขลาแบบมีผลงานยิงแล้วแบบลงอุ่นเครื่องอะไรอย่างงี้ครับเขาก็ให้อยู่
ก็เลยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ใช่ครับ ก็พี่อ้นเขาก็บอกว่าก็หน้าที่เราก็ต้องยิงประตูอยู่แล้วถึงแบบ assist ไม่ได้แบบมีเวลาเท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็แบบทำ job ที่แบบสำคัญของกองหน้าเขาก็น่าจะหมดแรงด้วยมั้งเราก็แรงใหม่อะไรเงี้ย ก็ ไม่นะครับเพราะว่าโค้ชเขาก็แบบคุยตลอดอะไรเงี้ยถามว่าจะลงไหมอะไรเงี้ยถ้าพี่อ้นให้โอกาสก็ทำให้เต็มที่ก็รอโอกาสนั้นนะครับ
แต่จริงๆแล้วอะสำหรับเราเราอยากเป็นตัวจริงใช่ไหมต้น
ก็อยากครับถ้ามีโอกาส ที่บ้านก็ดีครับก็มีคนรู้จัก พ่อคนดังครับที่โรงงานน้ำตาลพี่ไม้
คนดังนี่คือยังไงหมายถึงว่าเอ้ยพ่อทำงานทุกวันนี้ก็โดนแซวเรื่องลูกนี่หรอ
ใช่ครับแบบลูกเก่งลูกอะไรครับพ่อก็ไม่อันนั้นครับโทรมาด่าทุกวัน ถอดเสื้อโทรมาด่าด้วยนะ
ด่าทำไมอ่ะด่าเรื่องอะไรอ่ะ
<laughs> ได้ใบเหลืองถอดเสื้อทำไมอะไรเงี้ย
อ่า
บอกว่าดีใจอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมก็โดน10คนแล้วก็สะใจแล้วก็ชนะอะไร
แล้วแม่ล่ะครับต้นเป็นไงบ้าง
แม่ก็ดีครับคุยกันตลอดครับ
ต้นเป็นลูกชายคนเดียวถูกไหมครับ
มีพี่ครับพี่
อ๋ออ๋อไม่พี่อ๋อ
ส่งเงินเดือนให้ก็แบบซื้อแบบสิ่งที่แบบสะดวกให้พ่อกับแม่อะไรเงี้ยแอร์อะไรเงี้ยเครื่องซักผ้าทุกอย่างให้พ่อกับแม่ สบายที่สุดครับ
ถือว่าชีวิตมีวันนี้เพราะฟุตบอลของต้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ชีวิตที่บ้านเปลี่ยนไปแค่ไหนต้นตอนนั้น
ก็เปลี่ยนไปเยอะครับเพราะว่ามานี่ก็แบบมีแบบค่าตัวใช่ไหมก็แบบไถ ที่อะไรทุกอย่างมีของตัวเองแล้วก็แบบหนี้อะไรก็หมดไม่ต้องแบบไปยืมอะไรแผนปีหน้าก็คิดว่าจะ ปลูกบ้านครับทุกอย่างก็มาจากฟุตบอลเราก็ตั้งใจอะไรเงี้ยจะปลูกบ้านให้พ่อกับแม่ใหม่แบบให้สบายขึ้นครับ ภูมิใจนะครับเพราะเราก็มาไกลตั้งแต่ บ้านพิมายแล้วก็มาสู่สศักดิ์แล้วก็มานี่เลยอะไรเงี้ยก็ภูมิใจครับ
เขาไปพูดกับต้นตรงๆไหมว่าภูมิใจ
เขาไม่เคย
อ๋อแต่เรารู้สึกใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราภูมิใจกับตัวเองแค่ไหนต้น
ภูมิใจนะครับแบบว่ามาตั้งแต่แบบ ยังไม่รู้อะไรแล้วก็มาถึงจุดนี้อะไรเงี้ยแต่คิดว่าก็มีอีกเยอะที่เราต้องเรียนรู้แบบหาประสบการณ์ ตัวจริงยาวๆอยากไปญี่ปุ่นครับอยากติดทีมชาติไปเรื่อยๆสร้างผลงานให้ตัวเองแล้วก็ทีมแบบให้ท่าเรือเป็นแชมป์ครับ
สนิทกับใครที่สุดในทีมครับต้น
แก๊ง TikTok พี่หนุ่ยรู้จักป่ะ
ยายแหลมอีตอนสาวๆผิวขาวตาคมสมใจ
มีพี่ไนท์พี่เบนซ์แล้วก็ไอพีมครับ
ใครหัวหน้าแก๊ง
พี่เบนซ์
แก๊ง TikTok นี่เขามีคอนเทนต์อะไรบ้าง
อัปเดตทุกวันแล้วแต่คนถ่ายคนเล่นยังไม่รู้เรื่องเลยคนถ่ายถ่ายแล้วทุกวันหลังเลิกซ้อม
หมายถึงหลังซ้อม
ใช่
คลิปลำไยคนเห็นต้นเต้นเป็นไงมายังไงวันนั้น
ก็พี่ไนท์เขาบอกว่าลำไยจะมาเขาก็เลยเปิดคลิปยายแรมให้ดูพี่เบนซ์ก็เลยแบบว่าให้เต้นเลยเข็นรถเต้นข้างหน้า
ก็เอาเลย
เอาเลย
ไม่อายไม่เขินเลย
<laughs> เขินดิลงใน TikTok คนดูน้อยพี่ไปลงคนดูเยอะ
ในเพจคนดูหลักแสนนะครับ
<laughs> น้องกับไอพิมพ์ครับพิมพ์
มากับทีมเราก็เป็นพี่ใหญ่สุด
พี่ใหญ่พิมพ์นะคนเดียว
มีไหม
ถ้าไม่มีเรื่องเครียดล่ะฟุตบอลถ้าอยู่นี่ผมคิดว่าไม่มีเรื่องเครียดนะ happy ดีแบบว่าสนุกสนานคุยกันตลอดเล่นกันอะไรเงี้ยไม่มีแบบทะเลาะอะไรแบบมีแบบสปิริตทีมดีอย่างเงี้ยครับ กัปตันเนี่ยพี่โดมกระตุ้นตลอดช่วยๆกันนะครับแบบว่าสู้ๆแบบว่าต้องแบบเอาแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าครึ่งแรกก็รู้ว่าเขาเล่นยังไงอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบตามให้ทันชนะให้ได้เงี้ยเพราะเราก็ต้องได้3แต้มเพื่อลุ้นแชมป์อะไรเงี้ย พี่โดมแต่เขาก็รู้ไงว่าสอนน้องเขาแต่เขาก็สอนผมตลอดทุกอย่างเราลงสนามแบบจังหวะนั้นต้องเข้าจังหวะวิ่งตรงนั้นอะไรเงี้ยสอน
ก็ถือว่าแนะนำแล้วก็สอนน้อง
ใช่ใช่ เราก็มีผลงานดีขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยหวังว่าจะเก็บ3แต้มไปเรื่อยๆแบบลุ้นแชมป์แล้วมีสักแชมป์ให้ได้ครับปีนี้ ก็ ยังไม่คิดเพราะว่าเดี๋ยวสัก29แมตช์แล้วกันค่อยว่ากัน
มันเพิ่งเริ่มต้นอ่ะนะ
ใช่ใช่ใช่อีกเยอะอะไรเงี้ยสะสมไปเรื่อยๆขอบคุณแฟนบอลการท่าเรือที่ support พวกเราแบบพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แบบผลตอบแทนให้แฟนบอลทุกคนที่มาเชียร์แล้วก็พวกเราก็จะทำให้เต็มที่ครับ อยากอยู่กับท่าเรือครับรักท่าเรือครับ
จนแขวนสตั๊ดเลยไหม
แขนครับ แต่ขอปล่อยยืมสักญี่ปุ่นสักปี2ปีแล้วนะ
<laughs>
ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม YouTube Facebook IG TikTok และ Official ทุก ช่องทาง อย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ